ย้อนรอยเจ้าพ่อเมืองไทย ปิดตำนานด้วยการถูกปลิดชีพจากคมกระสุนของมือปืนรับจ้าง เจ้าพ่อเมืองไทยผู้ทรงอิทธิพลมีอยู่หลายวงการด้วยคำว่าอิทธิพลมักแอบแฝงด้วยเรื่องผลของประโยชน์แบบเลี่ยงไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นผลประโยชน์ในที่ลับ หรือผลการค้าในที่แจ้ง ความขัดแย้งในกลุ่มธุรกิจ ล้วนเป็นชนวนเหตุแห่งจุดจบด้วยคมกระสุนปืน จากเจ้าพ่อคนดัง จึงกลายเป็นเพียงตำนานแค่ให้ถูกกล่าวขานถึงเท่านั้น แคล้วธนกุล เจ้าพ่อวงการมวย เป็นที่รู้จักในฐานะโปรโมเตอร์ในวงการมวยไทย มวยสากล และมวยสากลสมัครเล่น และมีค่ายมวยที่มีชื่อว่าสอธนกุล ในยุคนั้นถือว่าเป็นยุคทองของเจ้าพ่อวงการมวยที่ชื่อแคล้วธนกุล ด้วยบุคลิกที่มีการเล่าขานกันมาว่า เป็นคนใจถึงรักพวกพ้องทำให้เขาเริ่มมีบริวารมีลูกน้องมากขึ้น ต่อมาเขาได้รับฉายาให้เป็นเหลาสวนมะลิ หรือเฮียเหลา และอีกหนึ่งฉายาที่ยิ่งใหญ่ เจ้าพ่อนครบาล ความรุ่งโรจน์เรืองรองที่รอบกายเต็มไปด้วยผลประโยชน์ลาภยศเงินทองทำให้เขาต้องระแวดระวังภัยเป็นพิเศษ โดยการจ้างลูกน้องคนสนิท ตีดำเนิน หรือมือปืนร้อยศพ ให้ติดตามไปตลอดทุกที สุดท้ายสิ่งที่กลัวก็ไม่อาจหนีพ้น วันที่ 5 เมษายน 2534 ข่าวรายงานว่าเจ้าพ่อวงการมวย แคล้วธนกุล ถูกสังหารด้วยหากระสุนชุดใหญ่จากอาวุธปืน M16 เป็นเหตุเสียชีวิตในรถพร้อมกับลูกน้องคนสนิท เหตุเกิดบริเวณถนนปิ่นเกล้านครชัยศรี ขณะกำลังจะกลับบ้านพักที่จังหวัดสมุทรสาคร โดยสภาพศพที่เจ้าตัวอมพระอยู่ในปาก แต่ยังไม่รอดเงื้อมือของยมทูตไปได้ ในด้านคดีมีการบันทึกเอาไว้ว่า ยังไม่สามารถหาผู้กระทำผิดมาลงโทษได้ บุญเลี้ยงอดุลฤทธิกุล เจ้าพ่อคาเฟ่เป็นที่รู้จักในฐานะเจ้าของวิลล่าคาเฟ่และดาราคาเฟ่ คาเฟ่ที่รุ่งเรืองอีกแห่งบนย่านถนนพระรามเก้า คนในแวดวงมักจะเรียกขานนามเขาว่าเฮียเลี้ยง ถือเป็นยุคเฟื่องฟูของคาเฟ่สถานบันเทิงที่คร่าคล้ำไปด้วยตลกชื่อดัง เรียกว่าเป็นบ่อเงินบ่อทองของตลกเลยทีเดียว เป็นยุคทองคาเฟ่ที่มีคู่แข่งอย่างพระรามเก้าคาเฟ่ของสมยศสุทางกูล เป็นกระดูกขวางลำเบอร์ใหญ่ การช่วงชิงเพื่อให้ได้มาของตลกแถวหน้าหรือนักร้องคนดัง ไม่ว่าจะด้วยวิธีแบบมาเฟีย ในยุคนี้ก็เกิดขึ้นแล้ว มีการรายงานไว้ว่า เคยเกิดการแย่งชิงตัวของชัยยามิตรชัย และโกตี ระหว่างเฮียเลี้ยง และเสี่ยสมยศ ด้วยวิธีการส่งคนไปอุ้มให้มาแสดงที่คาเฟ่ตนเอง เรียกว่าเป็นยุทธการเพชรตัดเพชรอยู่ในสนามแข่งขันที่ร้อนเป็นไฟ และเหตุการณ์ไม่คาดฝัน บรรดาตลกต่างช็อกกับข่าวที่เกิดขึ้น บุญเลี้ยงหรือเฮียเลี้ยง ถูกปลิดชีพด้วยอาวุธปืนเสียชีวิตภายในคอนโดย่านรามคำแหง เมื่อวันที่ 21 กย 2548 ในด้านคดี ตำรวจตั้งปมสงสัยอาจเกี่ยวข้องขัดแย้งในธุรกิจคาเฟ่ด้วย แต่ต่อมาคดีเป็นที่สิ้นสุด จบลงเป็นการฆ่าชิงทรัพย์ ปิดบัญชีเฮียเลี้ยงเจ้าพ่อธุรกิจคาเฟ่แบบถาวร สมยศสุทางกูล ในฐานะเจ้าพ่อคาเฟ่ที่ตีคู่ขนานมากับเฮียเลี้ยง หลังสิ้นเจ้าพ่อคู่แข่งไป พระรามเก้าคาเฟ่ไร้ซึ่งอุปสรรคทั้งปวง ไม่ต้องชิงตลกหรือนักร้องอีกต่อไป ดูเหมือนธุรกิจคาเฟ่เหมือนจะไปได้ดี เมื่อเบอร์หนึ่งมีเพียงเจ้าเดียวเท่านั้น แต่กลับกันนานวันเข้า คาเฟ่จากที่เคยครึกครื้น ก็เริ่มซบเซา จนเข้าสู่ยุคอับเฉา ตลกคาเฟ่ตกงานกันเป็นแถว เพราะคนเริ่มไม่นิยมนั่งคาเฟ่กันแล้ว จากยุคทองเข้าสู่ยุคเสื่อม ชื่อของเสี่ยสมยศเจ้าพ่อคาเฟ่ค่อยๆ กลืนหายไปจากแวดวงสังคมใหญ่ เสี่ยสมยศล้างมือจากคาเฟ่หันไปลงเล่นการเมืองแทน โดยการสมัครเป็นสสของพรรคประชาธิปัตย์ และชื่อของเขาถูกปลุกขึ้นอีกครั้ง เมื่อสื่อทุกสำนักรายงานข่าวพบศพอดีตเจ้าพ่อคาเฟ่สมยศสุทางกูล ถูกยิงเสียชีวิตบริเวณลานจอดรถหลังรับประทานอาหารที่ภัตตาคารเจ้าประจำ เหตุเกิดเมื่อวันที่ 29 กย 2558 ในด้านคดี ตำรวจกำลังไขปริศนาที่มาของการสังหารโหดครั้งนี้ คล้ายฉายหนังซ้ำสองเจ้าพ่อผู้ยิ่งใหญ่ในวงการคาเฟ่จบชีวิตด้วยคมกระสุนที่เหมือนกัน เส้นทางเจ้าพ่อกว่าจะพังงาดขึ้นมาได้ ย่อมไม่ธรรมดาแน่นอน แต่สุดท้ายจุดจบแทบไม่แตกต่างกันเลย ไม่ตายก็ติดคุก เมื่อถึงคราวน้ำลดตอก็เริ่มผุด บารมีหดก็หมดวาสนาทันที